มามาดิเป็นอะไรเป็นอะไรเขาเป็นอะไรเ่อรบอกบอกว่าบอกบอกว่าถ้าผมไม่อยู่แล้วพี่จะมีความสุขนะพี่นะ ไม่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 น้องเชิญ็มาเล่นก็ได้ที่ไม่อยากเล่นหรอกโลกนี้มันอยู่ยากเฮียค่ะซีเกมมากยังเรียกกันได้โอ้ไม่โอเคก็กลับตัวนี้นะคุผู้ชมทุกทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแพนด้า X2 กันด้วยนะครับวันนี้ที่อยู่กับผมแพนด้า X2 เหมือนเดิมนะครับวันนี้ผมเอาไอ้บิวตี้ X2 หรือว่าพี่สาวสุดนมใหญ่แต่ว่าหน้าเขาอาจจะไม่สวยเท่าไหร่แต่ว่าเขาแต่ว่าประเด็นหลักวันนี้คือพี่บิวเนี่ยคือแฟนเก่าของไอฟิวนะครับแล้ววันนี้ผมจะเอาไอฟิวมาเล่นด้วยโดยการที่ผมเนี่ยจะแกล้งจี่่่่่่บบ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 ิิิววววววนนนนนนนะะะะคคคครรััััผมมมมเเเกกกลลลีีี้้้ยพพแแแแุณดู็งาาาตโอป ว่าเล่นด้วยอะเลแบบเล็ดๆนะแต่แต่มึงเล่นอยู่แล้วแหละเล่นเล็ดไอสัตว์เรื่องเล็ดมึงได้อยู่แล้วเดียวในเกมไหมโคตเลยแล้วกันคำแม่รักแค่นั้นแหละกูถทำคำเดียวได้จากใจมึงอ่ะเมื่อกี้เรืงขอบตาเออเออหยิ่งถาม่าจะนอนกูต้องมาเจอคืออะไรเรื่องราวก่อนนอนคือเขาน่าซึ้งเกินเฮ้ยเตรียมพี่ช่วขอแต่คือว่าเขาน่ารักพี่นะได้ได้แบกหน่อยนะได้แบกหน่อยได้มั้ยโอเคครับจะเอาแบกในเกมหรอหรือว่าแบกอะไร แบกแบกชีวิตจริงเลยก็ได้แบบชีวิตจริงเลยอย่างนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่าผมรักน้องผมเนี่ยผมเป็นคนรักน้องนะผมพูดก่อนผมไม่เคยแบบว่าเล่นอะไรของน้องแบบพวกแฟนน้องอะไรเนี่ยผมไม่เคยบอกว่าเขี่ยเรียบร้อยหลุ้เขี่ยทีมนั้นไม่ครบเอาลุ้เป็นไรวะแล้วตอนนี้พี่สดปะความจริงเลยไม่ไม่ไม่แล้วตเพื่อความจริงตอนพี่คบก่อนฟิลพี่มีใจให้ผมวะเล่นเกมด้วยกันเลยด่าเบาด่าด่าเบาด่าด่าเฮ้ยไอ้แค่ยปิ้งแก้วไรไอเนี้ย อ่าเฮเลนพ่อกูไอ้ขวดพ่อมึงอะโอ้โหปนเกวนะครับปนเกวนะปีนเกวนะเป็นไรเนี่ยเกวเกินไปนะครับตุ๊กแตงแกพี่ใช่เหียนจะตาแล้วพี่วิวไใช่เดี๋ยวกลังไปช่วยวิวววิวิงมาที่ตวไอวไอวยโอ้โหงแันแหละเหียึงว่ะ รักขันห,น,หนหวานหวานุ่มหอะไรครับคุณปกป้องแฟนคุณเป็นอะไรคุณรัาแล้วเป็นอะไรคุณปกป้องแฟนเออเจย์เจย์เกิ์เจย์เจย์เจย์อะไล้วเจย์อะไรอะไรมึงเป็นปนั้นมึงห่หวง,งเขาทำไมเขาไม่ได้เอามึงแล้วกูเอ้ยรอ้ท่ะ <c oughs> บอะ <c oughs> อะไรยั <c oughs> งจะพูดจกจีบอะถามจริงไม่พี่แล้วคือมึงพูดไรอยู่มงเขาเลยพูดอย่างนี้พี่อ้าวมึงไม่ได้ยินเหรอ <c oughs> ตอนเขาบอกเขาว่าตอนเขาคบกับมึงอ่ะเขามีใจกูเออมึงไม่ได้ยินเหรอที่เขาพูดอ่ะก็เป็นอย่างนี้แหละเฮียเปกันเลย แรวพี่ว<ด>่าพูดดีดหมือนได้ไม่ได้หรองงเออได้เบื่อคือมันปินเคียวมาตัต้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเืียวครัที่เขาที่เขาทิ้งเงินก็พออย่างนี้ขบอกให้ กูจะบอกให้ที่เขาทิ้งมึไม่ยม่ไม่เอยพูดเอาดีเข้าตัวเถอะพี่หัวร้องอ่ะเอออเาละมึงมึงเอาโอเคมันไม่เคยพูดยาดีมึงมึงยาวดีเข้าตัวคือคือเพื่ออะไรพี่คือมึงเค่หรือมึงหล่อหรือเป็นเที่ยอะไรเอ้าก็เขารักกูกูกูจะเที่ยยังไงแต่เขาก็รักกูนะกูเขาไม่ได้รักมึงนะตอนีแล้วกันถึงกูจะบรลลมมาเที่ยวนะมึงดีให้ตายเขาก็ไม่เอามึงเคยดูปะมีปลาหินหยอกใครตายใครตายหรอตายวินะ ม่เห็นนี่อะกูตายยกูโดนยิงมาแล้วโอ้ยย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 ้ยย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 ยแยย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 ยกยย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 นย่ยยยยยนยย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 นยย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 ยอะไรยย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 ดะนัวเดียวมึงร้องนี่ไงเป็นอะไร นี่อะยูเคไหนอะนี่เออะอะไรอะนอ่อเอะไรอะไรอะไรมาหลอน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 ไปไหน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 ถ้าจะเล่นนี้เราเกมทิ้งเถอะอุ้ยโอ้ยไม่เอาเราเอาเราก็เล่นนี้ตั้งนานแล้วนะเธออะไรไปเรียกเขาเธอไปอะพี่บีพี่พูดดิว่ามึงเชิกับใครอะโอ้ดูดิดูดิเล่นพี่พี่แล้วสรุปพี่โคกับมันพออะไรไปพี่บอลไปตามตรงเลยก็ความรู้สึกชั่อวูบอะอารมณ์ชั่อวูบมึงไปแก้วกับชั่อวูบเป็นหวานทั้งลับ มึงจะโดนเจาะโคโนะแล้วไอฟิลลมันเป็นแค่ความรู dude, ้ส ah ึกเชื้อวูบแบบมึงได้ยินไหมนะโลกนี้มันอยู่ยากเฮียค่าซีดกันมากยังเลี่ยมกันได้โอ้ไม่โอ้โหไม่ต้องเอาคำคมแวนมาแกแม่โพดัมเฮ้ยเอ้าตายเฮ้ยแม่งพี่บิวดูดิเองคุ้งคุงคุงด่าด่าคว้งเพื่อนตัวเดียบเลยโค่นตัวโค่นตัวนั่นแหะนั่นแหละหัดไหมอ่ะน่ยตายไหมครับเธอเวลาเขาตายเธอไม่ต้องพีชีก็ได้นะเธอเล่นไปก็ได้นะเธอไม่ต้องแบบว่าไม่อยากไม่อยากเดินใกล้เชื้อฟิล์วย ไม่อยากให้ตาอะไรเงี้ยก็จะไปดึงแต่ว่ามันยิงหัวก่อนไงอ๋อโอเคครับทีหลังหลังมายี่สิบเก้านาฬิกาเฮ้ยกูเยอะเยอะคือเยอะมากกูเองกูเองกูอยากโชว์ฟิวเข้าไปยิงหัวมันเพื่อนดิเอ้าโอ้โหคนโง่อะตัวอะไรอ่ะกูกูขอน้องด้วยไอ้ฟิวมันโง่ไอ้เที้ยฟิวก็โง่เลยมึงเลยโคตรโง่เลยอ่ะฟิวเพื่อนไม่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 น้องเชิญมาเล่นก็ได้เ้ยไม่อยากเล่นแล้ว เอาไม่ไม่ไม่พี่พี่ไอฟิลฟิลมึงฟังพี่นะคือกูขายกูจะขาดหันาทิ้งแล้วไม่ไม่มึงมึงฟังมึงฟังกูมึงฟังกูคือกูกับเขารักกันแล้วมึงเป็นอะไรแค่นนั้คำเดียวมึงเป็นอะไรฟิลเออกูกูทิ้งกูทิ้งรักษีตัวเองไปแล้วเฮียแล้วแต่เลยเฮียนับไปแล้วเขาบอกแล้วมันแค่ลงชื่อผู้ไอู้้แกตีไหมแกตีมึงเนี่ยไอฟิลแล้วเป็นอะไรเป็นอะไรเนี่ยเอาโอ้โหดาเฮียอย่าบูคาตีมึง่ะเฮีไอีสัตว์ไม่ใช่เนี่ยเนี่ยเนี่ยที่เขาเลิกกับมึงพี่ว่าเป็นเพราะอะไรมามาดิเป็นอะไรเป็นอะไรเอาเป็นอะไรเฮ แม่ของขึ้นแล้วด้วยเด้เด้เดยวลงยากด้วยเฮียนะไปจำไเชี่ยขาวไอสัตว์คุยเราเล่นพี่ขอ้อพี่ขอรอพี่ขอร้อเออเป็นอะไรอ่ะที่เขาเกลียดมึงเขาไม่ชอบมึงเพรผู้หญิงโควมคิดว่ามันเท่หรคนมันหมดใจอยู่ต่อไปทำไมอ่ะพี่วิวใจเย็นพี่น้องหัวก็เสียใจนะวันนั้นไม่ยว่งยี่งย่ย่ยี่ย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 ี่ย่ย่งย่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 งย่่ย ไม่ใช่ด่าเพื่อนเล่นพ่อมึงงั้นดีฮะโอ้โหแล้ไอ้ขวดเพื่อนเล่นถูกไหมสรุปจะตาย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 อยู่ที่ชมด่วนเลยหรือเปล่าเ่้ยด่วนเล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 ยโอ้ยจากจะฝั่งดีตายหาฉลูยจอดไอเพื่อนกูมันไม่มาชุบกูด้วยนะไอ้เหี้ยโคตรควายอ่ะมึงยืนหาพ่อมึงอไงไอ้พ่อไม่ดีได้เปล่าเออไอ้ยายเล่นดีจะไม่ฟิลเขาพูดเนี่ยสุดแค่ เดี icana, zat, ๋ยวเดี๋ยวเนี่ยต้องให้เบนเบ้นเล่นเอาแต่ตัวเองโอ้โหอ้รูดิไอลฟิลมพอมึงไม่ตั้งใจเล่นนาทีมันก็แพ้เนี่ยเห็นไหมเผื่อผมผมไม่มีขยามศิษย์พอพิ้งซังสีไปแล้วพอพิ้งซังสี่ความเป็นตัวเองไปแล้วพี่ก็มึงเป็นตั้งนานแล้วไมเหลาเรื่องเนี้ยเขี่ยอะไรอ่ะ ฟิลฟิลมึงเป็นเด็กน่าสงสารเลยพี่ว่าแบบว่าแฟนก็ทิ้งแฟนก็ไม่รักอะไรเงี้ยพี่พี่เอาฉายาผมไปเลยพี่ผมไม่เอาแล้วพี่ิผมผมทิ้งมันเลยพี่ผมผมไม่อยากเล่นละเกมทำไมผมเดี๋ยวผมออกเดี๋ยวผมออกแค้นได้พี่ผมผมไม่อยู่แล้วเพื่ออะไรผมผมจะผมจะตัดขาดแล้วพี่ผมไม่อยากอยู่แล้วเดี๋ยวแค่แค่เล่นผู้หญิงเนี่ยเป็นอะไรแค่เล่นผู้หญิงนะเพื่อนมาพี่ผมผมทีผมทีผมทีพี่ผมไม่อยากเล่นจริงจริงผมออกแข่งให้ก็ได้จริงพี่ผมผมหายไปเลยก็ได้ไปไปกระตินโอ้ ตีแบบีแรบตีแบบหนึ่งเจ้าตีจ้าดีจาดีจาดีจาดีตอหกูดันไอ้เฮียแม่เออับยิ่งตาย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 เฮ้เฮียโอ้ดูดิเฮียแล้วก็ไม่ไอเฮียนี่มันโง่นะเว้ยไอเฮียไอเพื่อนกูน่ะไอคาุกนี่ยพ่อมันตายเนียเฮตยเออเดียวแล้วหัว มันเยดยเราเล่นเก่งจังวะเอาได้ใช่ไรกูพี่อะไรกูตัวถ้ากูไม่ถ้ากูไม่บอกจุดมือมึงยจะยิงได้ไหมเอากูทำหน่อยใช่ใช่ได้แบบสมบูรณ์สุดอะใช่ใช่ไ<ช><ช>ม่ไม่แค่เป็นสองคนเรียกูออกดมมมีมั้ยฟิลเป็นอะไรนี้เนี่ยวะเอาตรงเอาเขาทำมึงตรงนะฟิวมึงเป็นอะไรทำเดียวเลยไม่ใช่สิผมไม่ได้มีพี่น้องกองอวยฮะทนายคุณดิผมไม่ได้มีพี่น้องกองอวยเหมือนพี่นี่เนี่ย เอาก็เขารักกูเขาไม่ได้อวยอะไรน,นะแต่เขารักแนะค่นั้นแหละโง่ที่หนังเป็นตองนะโอเคพี่ผมเป็นที่รองรับความรู้สึกทุกคนเองพี่ถ้าเป็นเรียนตัวเงนีดีนะตาดพี่พี่เออตัวตาดไม่ไมีแค่ชื่อเดียพี่จริงอ,อุ้ยหัวแตกเฮียยันนี่เล่นโง่นะจริงลมไม่ซ้ำมาทีเรนอะไรครับผมไม่อยากซ้ำาทำไมผมไม่ชอบซ้ำคนยอ,ยอ่ะคนล้มแล้วเนี่ยะ ม่เฮ้ยมีตัวตอนนี้พี่เดี๋ยวเดี๋ยวยัดได้เงียบไหมมาจีดอมาดีสาตตอนนี้ตอนนี้เจ็บเจ็บเจ็บร้านก็ต้องก็ต้องแบกอยู่และร้านร้านมันนั่นไอ้เฮียดาเมจมาที่กูุลเฮ้ยพี่ธรรมดาครับพี่อคืดูดิมึงทำอะไรเขาก็ไม่เห็นแต่กูทำอะไรแบบนี้นิดหน่อยเขาก็เห็นอหรมึงคิดดูโอเคเนี่ยมึงดูแล้วเขาไปยินไปยินไปเฮีย ยูเนี่ยพี่บอกไงเนี่ยมึงพูดอย่างเงี้ยเห็นไหมไม่อยากเล่นพี่ฟายแล้วไอ้เหี้ยพี่อันนี้ไอ้นี้พี่พูดเล่นอ่ะพี่แค่แค่พูดเล่นนี่เฉยเองเป็นอะไรอ่ะไอาเชี่ยไม่ได้คิดอะไรจะหลอกอ่ะกูกูไม่ได้เล่นไอ้เหี้ยเออกูไม่ตลกกูบอกมาหลายรอบแล้วพี่จริงก็วม่เลยมันน่าเบื่อหน้าเอหน้เชี่ยเออสัตบเชี่ยจะซื้อผลไม้ไปง้อแล้วกันผลไม้เหี้ยเลยจะอ่อนน่ะี่ไปดูมันพูดตีีมใครจะไปรักคนที่มันพูดอย่างเงี้ยก็ทำจริงพ่อแม่กูไหมนายลาวเลยครับคนอย่างงี้ได้ไงวะไอ้เหี้ย ทำไมครับแล้วแต่จะคิดชีวิตคนละแบบเป็นเสือเขี้ยอะไรอะฟิวเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยพี่บอกพี่บอกอีกครั้งเลยตอนดังเพี่ขอร้องเหอะตายถ้าตายเลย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 เนี่ยตายเลยตายเลยเออเออเยอยู่เชียอยู่ตายเลยตายเลยพี่เก้จะไม่สอนแล้วเอาเลยแล้วแต่เลยพี่ไอ้เนี่ยแล้วแต่เลยรักกันดีตีกันตายเจริญเจริญสู้ๆพี่เชียอยู่ตายเลยเลยแล้วกันในดอกเขี้ยะวิสัตช์สุดแท้แต่มึงแต่เมึงอยู่คนนี้ โอ้แม่เนาะเป็นที่อะไรแล้วเป็นที่อะไรอ่ะเออดูนะครับดูนะครับเป็นที่ฟิลนะครับที่ใส่เป็นอย่างนี้แล้วนะทำไมก้าวเล้าด้วยทำไมอ่ะเออก้าวเล้าด้วยทำไมก้าวที่ไหนเล้าที่นั่นตัวอ่วนนั่นเนี่ยเล้าไม่นะโง่ไอ้ที่อะเล่นกูโขดโง่ชุบกูโง่หน่อยชุบกูหน่อยโง่ห่างมุมเล่นอย่างโง่ชุบกูพี่กูไม่อยากเล่นแล้วเฮ้ยพี่ชุบกูหน่อยชุบกูหน่อยเอาชุบกูได้ให้กูตายก็ได้ไปเล่นไปเล่นไปเล่นชุบกูอ่อไออ่ะไปกู ไปกูแค่กูไม่ใช่แค่ชื่อกูมัอนก่อไอ้เนี่ยเอรีบกูหมดเออเออฟังนะเป็นได้แค่นั้นเป็นได้แค่นี้ก็ดีแล้วมึงไมื่อดีเหรอเป็นได้แค่นี้ก็ดีแล้วฉันไม่เดี๋ยววังไม่มากไม่โอ้โหจะอ้วกเฮียอย่าร้องเหอะมันโดนรีบประกวใจเลยเฮียพี่กูหมดมีไซส์อ่ะมีแล้วพี่คือจำสมัยที่ผมโดนเนี่ยพี่จะเชื่อไหมนะหรอพี่คือพี่ลืมผมแล้วอ๋อไม่ไม่ไม่มีค่าแค่นั้นแหละมึงฟังนะมีค่าแค่นั้น เจพี yeah, so mm ่พ hmm. yeah. well, we ี่ด so mm ิโ hmm. well, mm ิตามาแค่ชื่อแหละไปไปไหนกาแฟไปกันไปยินนะไปเจพี่ตายแห้แล้วพี่จกันนะพี่บอกว่าแชมหน้าเราจะได้มาเล่นกันใหม่นะพี่นะไปไหนก็ไปไปคำเดียวเลยนะไปไหนก็ไปไปเจพี่บอกบอกว่าบอกบอกว่าถ้าผมไม่อยู่แล้วพี่จะมีความสุขนะพี่นะมีความสุขอยู่แล้วมีความสุขอยู่แล้วถ้ามึงไม่มีมึงอะ เงี้ยสุดก็อยู่แล้วแคนอ่ะไปเลยไปเลยไปเลยมึงก็เอาแคนไปเลยก็ได้นะไปครับพี่ได <Friend. S 2> right ้พ right. so ี oh, yeah. oh, our ่เดี๋ยวผมไปพูดพี่เบลตัวนี้เจ็บปะพี่เจ็บอ่ะมันอะไรแหละมันมาตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้วมันออกขวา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 มันมีกี่ตัววะตัวเดียวมีตัวเดียวพีวเบลอย่าพูดกดดันทห็ไมพี่ดันได้พิวเบเนี่ยมึงชอบพูดกดดันเห็นไหม สวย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 ทีหลังนี่มันเก่งจริงเลยอ่ะฟีพี่บอกกันนะพี่ไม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 ่ฟังก่อนฟังก่อนฟังก่อนพี่อะไรพี่บอกตรงเลยระหว่างเวลาที่เขาคุยกับมึงอะที่เขากับมึงเขาคุยกูเลยกูบอกฝากไว้คิดผมเข้าใจแล้วพี่หนูจะแล้วผมเดี๋ยวผมไปพี่ผมผมคนไปเนี่ยผมถอยให้กัน พี่ไม่มีอะไรดีอ่ะใครจะไปดีเล่นเลยมีพี่น้องกองอวยเหมือนไอ้เชี่ยนี่ล่ะไอ้สัตว์เธอแต่แต่แต่เอไม่เคยพูดกระพี่อย่างเงี้ยเดี๋ยวกันพี่เดี๋ยวผมจะไปอยู่พีเอ็มละผมจะไปใช้สคริปต์แล้วพี่เดี๋ยวกันแล้วแต่ไอ้เฮียแล้วแต่คลิปเถอะเฮียดูดูดูวันนวลมันก้าวละไม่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 มันมันก้าวเราเลยนะไอ้เฮียฟิวพี่พี่ ไม่เราแกล้งมันหนักเกินไปเปล่าใช่เอาเอาง่ายปกติเอาไม้หน้าฝาดฟาดมันไม่เท่าไหร่ฟาดมันไม่พอนะสักพักูฟาดแม่มันเถอะมันยังไม่โกรธเลยโอเคงั้นก็ปิดคลิปนะครับพี่พี่พี่คิปไปหน่อยอ่าก็ไอเป็นไงอะชอบคลิปนี้เดี๋ยวหนูจะเปิดจิปุกุให้ดูนะคะให้าอ่าเอาอย่างนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะเออพี่เออผมผมไปนะไปไปไปคิวอย่าพังเพยเดี๋ยวไม่จะไปกันไปแล้ว อาจจะทำเพื่ออะไรอ่ะอันเอ้ามันออกแขนสไอพีอูไอบ้ามันออกแขนดูดูแลแต่แลแต่เฮียไปแล้วเจอาคืินี้นะครับขอห้าพไลค์นะครับอยากให้ผมทำอะไรใส่เฮี่ยนนี้อีกนะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าใช่ใช่ค่ะ